วันนี้ ความหลอนในรูปแบบใหม่ ได้มาอยู่ตรงหน้าของท่านแล้ว พบกับความหลอนในรูปแบบเกม Slurpee
นี่มัน Slendy
เอาเหรอ Slendy หากทุกท่านพร้อมแล้ว ประจนภัย ไปป่ามืด พร้อมกับพวกเราได้เลยณบัดนี้
เดิน W A S D นะครับ เลื่อนเมาส์เพื่อเปลี่ยนมุมภาพ ท่านจะต้องตามหา เอ่อคัสตาร์ดนะฮะ แค่เดินผ่าน
ฮะ อะไรนะประสาทเหรอ
คัสตาร์ด คัสตาร์ดลูกพี่
เดินไปสิ
มึงก็พูดเสียงทุ้มดิ
คัสตาร์ดครับ
เออ
ตาร์ด เอ้ย ไอ้น้อง เชื่อข้านะเว้ย
มันอยู่ไหนวะไอ้คัตตาที่มึงว่า
มันอยู่แถวล่างๆละมั้ง
แถวหลังๆมีแต่ยาไอ้บ้าเอ้ย
เดินเข้าไปในป่าเดี๋ยวก็เจอ
เขาบอกว่าเงยนะเฮ้ย ไอ้บ้าคนลุกยังคนตูดเลย มันมาอย่างนี้ข้าก็ไม่รู้ตัวสิ ให้ตายเถอะ หนีแล้ว
ใจเย็นๆ ไอ้น้องข้า
ฮะเมื่อกี้เองว่าไงนะ
ครับ
คัสตาร์ดมันคืออะไรนะอธิบายให้ข้าฟังอีกรอบมึงสิ
ไอ้ที่ไว้บีบเวลาสตาร์ทรถไง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปวดฉี่ เขาว่าให้เงยหน้าขึ้นหาต้นไม้เงยลงมาไม่มีอะไรก็ไปต่อ
ปวดหวยไหมลูกพี่
แล้วกูจะเจอไหมล่ะ แม่งมืดชิบหายเลย เฮ้ยตกใจไอ้สัตว์ต้นไม้
อ้าว
ไอ้เหี้ย นี่กูกำลังจะเดินไปไหนของกูเนี่ย
ลองวนต้นไม้สักสามรอบสิเดี๋ยวเผื่อจะเจอคัสตาร์ด
อ่ะหนึ่งรอบมึงพูดเองนะ สองรอบไอสัตว์สามรอบกูขึ้นเมนเลยไหมเนี่ย
อ่าอีกรอบนึงอีกรอบอ่า
ไม่มีเฮ้ย
บอกแล้วคัสตาร์ด
เอ้ย
กูว่าแล้วกูว่าแต่มันกูนึกว่ามันปัญญาอ่อน มึงลองมาเล่นเองสิ สัตว์ขนหลังยันขนตูดกูแม่งตั้งไม่ล้มเลย ไอ้เหี้ย ขนหมอยกูด้วยปะเนี่ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไอ้นี่ก็ค้ำนั่นแหละ มึงมาเล่นไหมล่ะ มึงกระโดดขึ้นหินสิอ่า
เฮ้ย ไอ้ Slendy
เฮ้ย
มึงอยู่ไหน
เฮ้ย
โอ้ไม่กูแหกขี้ตาเห็นหน้าคัสตาร์ดไอ้
นั่นนั่นนั่น
นั่นแน่
หนู
เฮ้ย
โอ
กูเจอคัตตาแล้วให้ตายเถอะ
้
ชิ้นแรกมึงอย่านิ่ง
อืมชิ้นแรก
มึงวิ่ง
อ้าวมึงวิ่งเหรอวิ่งไปไหนอ่ะวิ่งยังไงล่ะ
วิ่ง
มึงก็ไปหาชิ้นต่อไปสิอีดาบ
อ้าวเหรอ
ตามตำนานเขาบอกมาอีกแล้วนะ
เขาว่า
ว่าถ้าเกิดเราขึ้นก้อนหินแล้วก็โดดสามครั้งเราจะเจอคัสตาร์ด
อ่า จัดไปครับลูกพี่
ตำนานบอกมากูก็ว่าไปตำนาน
มันแหลกยังไง
แล้วก้อนหินกูหายไปไหนแล้วคะเนี่ย ให้ตายเถอะถ้าเกิดมึง ไม่ได้บันทึกเสียงนี่กูจะร้องไห้เลยหนึ่งรอบแล้วนะ
วิ่ง
วิ่งมึงวิ่ง
วิ่งไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
วิ่ง ไปไหนก็ได้
ไปไหนไอ้สัตว์
หนีเลย
โอ้ยขนขากูลุกเลยไอ้เหี้ย ไปไหน
มึงวิ่งหนีออกจากมันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กูขอเคลียร์มันก่อนเมื่อกี้กูบอกว่ากระโดดก้อนหินสามรอบ สัตว์ยังไม่ถึงรอบสองเลยแม่งมาเลยไอ้เหี้ย
มาแล้ว
ไหนล่ะไอ้เหี้ยอยู่ไหนล่ะเฮ้ยเฮ้ยกูจะไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
มึงก็
มึงจะร้องทำเหี้ยอะไรกันเต้ แม่งแดกนกหวีดมาเป็นอาหารแน่นอนเลยสัตว์ รอคนกูลุกนี่กูหนาวกูปวดขี้วะเนี่ย ผมไม่ใช่แล้วล่ะพี่น้อง
เฮ้ยไอ้น้อง
ลองดูสักครั้ง
เขาว่าแค่กรีดมันไม่ทำอะไร
มันแค่กรีด
ข้าได้หรอกอ่าเดินไปเดินไป
แม่ง มึงเคยเห็นไหม คอมพิวเตอร์มันพังมาหลายรายหน้าจอแตกไอ้เหี้ยเพราะไอ้เกมนี้แหละ
ไอ้คัสตาร์ด
นี่ไม่นี่ไม่ใช่คอมกูนะจะบอกไว้ก่อน
หนี ต้นไม้ใหญ่นะไว้ก้อนหินอีกแล้ว
นี่คอม กูโดนปั๊บมันมาปั๊บน่ะเห็นไหมแม่งไม่มาไอ้สัตว์
ไอ้น้องตำนานเขาเล่าว่าถ้าไปซอกหินนี่มันจะเจอดีนะ
เฮ้ยซอกหินอยู่ไหนอะ กูเห็นแต่ซอกหี
ทุย
สัตว์เดี๋ยวหน้าจอมึงได้แตก มึงมาอีกรอบมึงดิ
เออน้องเอครับน้องเอครับ
ครับผม
เดินเข้าไปที่ต้นไม้นั้นครับ
อ๋อต้นไม้ต้นไหนครับ
ต้นนั้นแหละครับตรงหน้าน้องเนี่ย
อ๋อต้นนี้ครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเหมือนใครเดิน
นั่นแหละครับจะเจอก้อนหินใช่ไหมน้อง
อ่ะ
ขึ้นไปยืนน้อง
เฮ
พูดจาลบห้ลู่
ยกูขนลุกแล้ว เฮ้ย ไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
น้องครับอย่าวิ่งน้องน้องเดี๋ยวทีมงานขึ้นไปรับน้องน้องแพ้แล้ว
โอ้โห ผ่านผ่านไปแล้วหนึ่งคน
บอกลาเลยน้องบอกอะไรกับรายการ
ไม่อยากจะบอกเลยพี่น้องเอ้ยเกมเนี้ยมันมันจริงๆไม่เชื่ออย่าลบหลู่หลวงพ่อหลวงพ่อคงหลวงพ่อคึงแม่งคงไม่รอดอะมาเจอเกมเนี้ย ลุกยังขนตูดเลยจะบอกไว้ก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า คัสตาร์ด ว้าฮ่าฮ่าขอ บันทึกสิ